สวัสดีครับผมนายลูกโม่ ดูหน้าตาเลย ดูกูแต่งชุดอะไรเนี่ยไปพร้อมลุย let's go เฮ้ยเจอคน สวัสดีครับ ลดเสียงไงวะเนี่ยเสียงดังโคตรแรง
ทำไมมันไม่ได้ครับ
หวัดดีหวัดดี
ไม่ได้อะไร
หวัดดีเพื่อน
กดคลิกขวาใช้ค่ะ
เพื่อนมีรถสักคันไหมเพื่อน
วัดเดียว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 
หวัดดี
ผิดนะ
เฮ้ยได้ยินเปล่าเฮ้ย ให้มึง
แต่งสภาพมาผิด
ไอ้ดำมึงได้ยินเปล่า
ว่าอะไรครับ
เออได้ยินยัง
ได้ยินแล้วครับมีอะไรรู้เปล่าครับ
เออไม่มีอะไรครับผม มีรถสักคันเปล่า
รู้เหรอครับ
มีรถสักคันเปล่า
ผมเห็นเขาบินไปคอนผมเห็นเขาบินขึ้นฟ้าเมื่อกี้ครับ
ใครบินอ่ะ
ไอ้รถมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ผมเห็นเขาบินขึ้นฟ้าแล้วไปอวกาศนั่นนะครับ
ไปอวกาศไหม
ใช่
มึงจะไปไหมอะอวกาศเดี๋ยวจะส่งไป
ประมาณ 1,000 กิโลครับผม
รอ
ลอง
ไกลขนาดนั้นเหรอ
คุณลองกระโดดลงไปดูครับผมเดี๋ยวเขาก็ได้
ไปกระโดดลงไปไหนอะ
ไปแถวนั้นแหละ
ไปแถวไหนอะมึงจะไปแถว <laughs> อะไรของมันวะเนี่ยไปแถวไหนอะ เข้าวันแรกทำไมเป็นอย่างงี้วะเนี่ย
ตำรวจมาผมจะมาจีบผมไม่ชอบผมไม่ชอบ
โอ้ปัญญาอ่อนว่ะมึงปัญญาอ่อนนะ เดี๋ยวมึงเจอนะปัญญาอ่อนนะไอเนี่ย มึงมาดิมึงไปไหนอะ มีรถสักคันเปล่าวะ ยังไม่มีรถสักคันเลยคลิปแรกก็จะเป็นหน่อยนะกูนะ โอ้โหแม่งรถพัง นายไปด้วยดิ นาย ฮัลโหลนายไปด้วยดินาย
มาดิมาดิขึ้นมาไปไหน
เราจะไปเรื่อยๆอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปลงไม้นะไปรับเพื่อนอีกคนหน่อย
อ๋อเฮ้ยจอดจอดจอดกูไม่ไปด้วยไปไกล
เฮ้ยจะไปกัญชาไหมล่ะ
กัญชาเหรอ
เดี๋ยวไปส่งไปรับเพื่อนที่ส่งไม้ปุ๊บเราก็ไปกัญชาต่ออ่ะ
ไปดิไป
ก็ ไกลอยู่นิดนึง เดี๋ยวจะพาทัวร์เองไม่ต้องห่วงหรอก ไอ้ควายเอ้ย
เออมันเป็นอะไรอ่ะเอามานะเอาเปล่า เอาแม่งเลยไหม เอาแม่งเลยไหม เฮ้ยมันขับรถยังไงวะ เฮ้ยมึงขับรถดีๆหน่อยดิวะ
ทำไมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนทำไมเฮ้ย เฮ้ยมึงลงรถมาดิดิวะ
เมื่อกี้คุณก็ชวนผมก่อนนะ
ใช่เอาเฮ้ย เฮ้ยตามมาเลยตามมาเลย เฮ้ยมึงลงรถมา
มาดิ
มาดิ เฮ้ยมึงลงรถมาดิ ไปเหี้ยมีปืนมันมี มันมีปืนไปดิไปดิ เพื่อนมีปืน
กำลังไป
ไปเอาให้รอด เหี้ยมีปืนว่ะ
เหี้ยรถจะพัง
เหี้ยไปใกล้น้ำไปใกล้น้ำเร็ว
ๆกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรขับรถแข่งมันเลย
ขับแข่งเลยเหรอ
รถมันแข่งแรงได้คันเนี้ยไอ้เหี้ยรถมันแรงว่ะ
เฮ้ยแม่งมีปืนด้วย
ลุมกระทืบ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 
เอาหรือเปล่า
เดี๋ยวเรารอก่อน
มันจะไม่อุ้มเรา
ทำไม
เฮ้ยมึงเฮ้ย เอาเฮ้ยเอา ไปไอ้ เหี้ยไอ้กากเอ้ย ไปดิ โอ้โหแม่งโกงว่ะมันมีปืนว่ะ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
เออ โอ้ ตามมาว่ะเพื่อนเอาไงดีวะ เหี้ยกูเข้ามาวันแรกกูก็โดนอย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย
สวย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 
ทางสวย สวยไหมล่ะ มันสวยไหมล่ะมันไม่สวยเลย มันอยู่ไหนอะ ระวังระวังระวัง เสื้อกูก็ขาด
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนยังไม่รู้
เฮ้ยมันลงมาลงมาลงน้ำลงน้ำ
ไปรถยนต์กดอะไรกดตัวอะไร
ฮะเฮ้ยมีคนมา ฮัลโหลเพื่อน สวัสดีเพื่อน
ไปไหม
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวรอเพื่อนเราก่อน นายมานี่ก่อนนายมานี่ก่อน
จะไปแล้วรีบไปแล้วเนี่ย
เอา งั้นเดี๋ยวเพื่อนงั้นเดี๋ยวเพื่อนเรามันไปเอารถยนต์อ่ะไปขับไปตรงหน้าผาดิ
นายครับ
ไปขึ้นมา
ครับ
เออเลยสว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 ย
สวยเกือบไม่รอดแล้ว
โคตรน่ากลัวเลย
เออแม่งโคตรน่ากลัว
ยินเสียงปืนอยู่
เออมันเกือบไม่รอด
หน้าผาไหนเนี่ย
ฮะ
ส่งไหนเนี่ย
ไปส่งไปไหน
ไปรับเพื่อนผมที่ตรงไม้อ่ะ
ไม้เอาไปจะพาเพื่อนไปดิ
วนเข้ามาวนเข้าไปเลยนั่นๆเพื่อนผมใช่ไหม
ใช่เปล่าผู้หญิงเหรอ
เฮ้ยมึงอย่าเออดิเฮีย
เฮ้ยอย่าเบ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 า
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
ไปกัญชาไหมว่าไง
เอาไป
ไปดิไปดิ
มาตัดไม้
เฮ้ยแต่ตำรวจ10 คนนะเฮ้ย9 คน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไหวเปล่า
งั้นตัดไม้ก่อนได้ตัดไม้ก่อนได้
กัญชาไหวดิไป กลัวอะไรอะ
ตำรวจเยอะเกินเลยดิ
เออไม่ต้องกลัว
มาไปคุ้มมันแพง
ไม้ผิดกฎหมายเปล่า
ไม่ผิด
ไม่ผิด
จะผิดได้ไงอ่ะ
เออว่ะ นึกว่าไม้สักไม้อะไรอย่างงี้ไม้พยุงอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปเดี๋ยวไป ตัดนานไหม
ไงรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นอ่ะเห็นไหม
ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมขับมาอยู่อ่ะ
เอาเดี๋ยวดิโอ้โห กระทืบแม่งเลยนะ
ไหนวะ
โอ้มันไปว่ะ
เฮ้ยรถ
เฮ้ยไอเดิมเปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่ใช่เปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วรถแดงไอ้เหี้ย
มันใช่เปล่าไม่ใช่
ใช่ไอ้แดงอ่ะ
หวัดดีนายหวัดดีครับ นาย
อะไร
หวัดดีหวัดดีไปด้วยดิ
มากันยังไงมากันยังไง
เราไม่มีรถอ่ะ
มายังไงแล้วขับรถสีอะไร
อะไรนะ
มึงไงที่กวนตีนกูจำได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เฮ้ยใจเย็นดิ
ยิงมันยิงมัน
เฮ้ยกูไม่ใช่ เอาเฮ้ยกูไม่ใช่กูบอกแล้วไง
ไม่ใช่เลย
เอาก็โดนเพื่อน
แล้วเมื่อกี้พูดทำไม
พูดว่า
พูดบอกว่าเฮ้ยขับรถดีๆไม่เป็นเหรอวะลงจากรถดีลงจากรถดี
เฮ้ยมึงขับรถดีๆหน่อยดิวะ
ทำไมครับ
เฮ้ยมึงขับรถดีๆหน่อยดิวะ ทำไม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
โกหกกูยิงนะ
เพื่อนขับรถสีอะไร
ฮะเพื่อนขับรถมอไซค์นะขับรถมอไซค์
งั้นยิงนะ
มันอยู่นู่น
ยิงนะไหนไหน
อยู่นู่นอ่ะ
ไหน
ไปดิ
ไปดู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 
ไปเบาๆเดี๋ยวกูตกรถ ไหนวะเอ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว มีท่าเปล่าวะ โดนเล่นงานแล้วอ่ะ มันมาวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันเห็นกูเปล่าวะ เฮ้ยแม่งไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกู ทำไมเป็นเบอร์อย่างงี้วะเนี่ย
200
ไปด้วย
ผมไม่มีจริงๆครับ
ไปด้วยไปด้วย
แล้วคนนี้ครับ มีตังค์ให้ผมยืมสัก200ไหมครับ
ไม่มีจริงครับผมขอร้องไม่
ไปด้วยไปด้วยนาย
มีตังค์ให้ผมยืมสัก200ไหมครับผมไปเติมน้ำมันหนาไม่งั้นคุณจะไปไม่ได้นะ
ผมมีอยู่ครับผมมีอยู่ครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อ๋อ200นะครับผมต้องการ 200
ไม่ได้ตั้งใจครับ เอาเท่าไหร่อ่ะ
200ครับผม
โอ้ได้ครับ
ผมจะเติมน้ำมันครับ เติมประมาณครับ
เติมเพี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแม่งปืนมีปืน มีปืนไอ้เหี้ย กูไปแล้ว ไม่รู้ว่ารอดไม่รอด ปิดไฟ มาเปล่าวะ เฮ้ย เพื่อนๆครับ กูยังไม่ไปถึงในเมืองเลย เมื่อกี้รถเหาะได้เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้โห ตลาดอยู่ไหนวะไปตลาดอยู่ เฮ้ยรถชนกัน <laughs> แม่ง รถห่อได้อะ สวัสดีเพื่อน
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไหนครับ
พอดีจะไปโรงพยาบาลอะแล้วเมื่อกี้ผมชนใครไม่รู้รถบินเลยอะ
โอ้โหบินเลย โอ
เขาคือ้ใครอะฝากขอโทษหน่อยได้ไหมรู้จักไหม
เออไม่รู้อ่ะ
<laughs> ก็
ไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้ ชนเนี่ย ใครวะไอ้โลเพื่อน ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ใครชนมึงอะ
ไม่รู้ มองไม่ทัน
อ๋อ เออ ดีแล้วที่มึงไม่ตาย ไม่มีอะไรทำอ่ะ
ครับถ้าเป็นแบบเมาส์อ่ะ
อุ้ยคุณตำรวจสวัสดีครับ
ดีครับ
คุณตำรวจชื่ออะไรกันเหรอครับ
ชื่ออะไรนะครับ
เรนเนอร์กับคุณอะคุณอะไรนะครับ
คุณเหม่งครับคุณเหม่ง
ยศอะไรเหรอครับ
เอามือลงด้วยครับ
เฮ้ยโทษครับโทษครับเอ้า ผิดนิ้วผิดนิ้วโทษที คุณตำรวจจะไปไหนครับ
ไม่ได้ไปไหนครับ
คุณตำรวจครับมันมีรถคันสีแดงเอาปืนไล่ผมครับรถคันแบบนี้อะครับคันด้านหลังแต่เป็นสีแดง
ไล่ที่ไหนเอ่ยมีรูปหรือเปล่า
มัน ไม่มีรูปอะครับมันไล่ผมอะมันเอาปืนยิงด้วยอะ อุ้ย ไอ้เหี้ยว้าวมันจะโดน โอ้เร็ว อุ้ยแม่งรถอย่างแรง เฮ้ย แม่งแรง อุ้ยยัง เฮ้ยแม่งปืน โอ้โห เรียบร้อย จบ ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ ผมว่าจะมาแจ้งความครับ ผมเพิ่งบินเข้ามาประเทศใหม่ครับ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับ ผมเพิ่งบินเข้าประเทศใหม่ครับผมทำอะไรเอ้ย พูดผิด
อันนี้รถคุณใช่ไหมเนี่ยรถคุณหรือเปล่า
รถเพื่อนครับ หาย เหี้ยแม่งเข้าคุกว่ะ จบ เจอกันต่อ EP หน้า ไม่ปลดมือกูด้วยเจริญ เจอกันต่อครับ EP หน้า ไป พอ